ไม่ต้องต่อก็ได้ ไปซื้อปากซอยบ้าน
รีวิวแบบจริงใจโคตรๆ ตลาด Raohe night market ในไทเปไต้หวันเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน ร้านนี้ปันแนะนำว่าต้องโดนเลยทุกคนมันคือจี้ถุยเจียนครับ จี้ถุยก็คือน่องไก่ ส่วนเจียนก็คือม้วน เขาจะเอาน่องไก่มาม้วนเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็เลือกได้ว่าจะโรยผงรสชาติอะไร รสชาติก็คือตามภาพเลย แต่ปันชอบเป็น original มากกว่า คือไม่โรยอะไรเลย เด็ดสุดเลย
ดี อร่อยเลย อร่อยเลย
ส่วนอันนี้ตีกวาเฉียวปันดูแล้วก็เหมือนขนมไข่หงส์บ้านเราอะแต่คนต่อคิวเยอะมากพ่อปันก็เลยไปลองซะหน่อย
ขนมไข่หงส์หน้าปากซอย ไม่ต้องต่อก็ได้ ไปซื้อปากซอยบ้าน
ส่วนนี้ปันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน มันเรียกว่าเหลียงเหวียนเขาบอกว่ามันขนมโบราณเว้ย ก็เลยจัดมาซะหนึ่ง
ถั่วแดง ก็กลางๆถั่วแดงอยากให้เยอะกว่านี้นิดนึง อันถั่วเขียวจืดๆ traditional นะ อืม กินก็ได้ไม่กินก็ไม่พลาด
อันทีนี้ถึงตาของก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือว่าฉางเฟินนั่นเอง จะมีชาเหรินฉางเฟินคือไส้กุ้งเหนียวโร่ฉางเฟินไส้เนื้อวัว แล้วก็จูโร่ฉางเฟินไส้เนื้อหมู จริงๆมีอีกหลายอย่างให้กินเลยนะ แต่ว่าเสียดายที่วันนี้กินได้แค่นี้จริงๆ ตลาดนี้ปันคิดว่าคุ้มค่ากับการมาอยู่นะ มันชื่อว่าตลาด Raohe หรือ Raohe เย่ชื่อนั่นเองนะครับ อยู่ เอ็ม อาร์ ที ซงซานสายสีเขียวครับ